เลือกตรงที่ Photo Gallery ตรงนี้นะคะ เลือกเอกสารที่เราต้องการที่จะเซ็นออนไลน์ขึ้นมาค่ะ ก็มาตรง Edit กดตรงจุด สาม จุดนี้ค่ะ ขึ้นมา Mark Up จิ้มตรงปากกานี้เลยค่ะ เลือกสีปากกานะคะ จะดูขนาดของหัวปากกา เพื่อนๆจิ้มไปตรงที่รูปปากกาเนี่ยค่ะ ขนาดของหัวปากกาก็จะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็แป้นสีค่ะ ถาดสีนะคะ กดบวกตรงนี้ค่ะ เลือกแท็ก เราสามารถขยายได้นะคะ มันพอดีกับช่องว่างเนี่ยค่ะ ลดขนาดตัวอักษรนะคะ มาตรง เอ เอ หรือกอไก่กอไก่เนี่ยค่ะ แล้วก็เลื่อนค่ะ ก็เลื่อนให้อยู่ในช่องนะคะ แล้วก็จิ้มตรงแท็ก ให้มันเป็นแถบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อไปได้เลยค่ะ นายกอไก่ ขอไข่แบบนี้นะคะ สามารถใช้มือเขียนก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่อยากจะเขียนบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็มาเลือกตรง Signature เนี่ยค่ะ มาตรง Signature มาเลือกตรง Add or Remove Signature นี่ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะคะ ใช้มือเขียนก็ได้นะคะ ถ้าไม่สวยก็เคลียร์ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วก็กด Done นะคะ กดตรงจุดสีฟ้าๆนะคะ สี่มุมเนี่ยค่ะ ให้มันเล็กๆลงได้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอาจจะต้องมาใช้ลายเซ็นบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะบันทึกไว้ได้เลยเนี่ย กดเอามาใช้ได้เลยนะคะ ในคราวต่อๆไปค่ะ กลัวว่ามันจะหายอะค่ะ เราก็กด done เป็นระยะระยะก็ได้ อันนี้ยังไม่ได้ done รอบสอง เพราะ done ไปแค่รอบเดียวนะคะ ก็ยังไม่ได้กด save อันนี้เราสามารถ cancel ได้ Discard Change อันนี้ก็สามารถที่จะหยุดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ในเอกสารนะ เซ็นไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ย เซ็นเขียนไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการบันทึกลายเซ็นไว้บ่อยๆ คือไม่อยากมาเขียนบ่อยๆ เราก็กดบวกนะคะ แล้วก็ signature เนี่ย เอาที่เราบันทึกไว้อะค่ะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ กด done สีฟ้าๆนี้ค่ะ แล้วก็ done สีเหลืองอีกรอบนึงค่ะ ถ้าแบบนี้เอกสารจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะสำรองเอกสารไว้อีกสักชุดหนึ่งนะคะ เช่นโหลดเก็บเอาไว้หรือ capture หน้าจอนะคะ capture หน้าจอเก็บเอาไว้ก็ได้เช่นกันนะคะเนี่ยนี่นะคะในแกลเลอรี่นะคะ เพื่อนเนี่ยมีแค่แผ่นเดียวแล้ว โอ้ยแต่ลืม save อะลืม capture หน้าจอไว้ค่ะ เพื่อนๆก็มาเลือกนะคะ เลือกยางลบนี้ เลือกยางลบก็คืออันที่สองยางลบเราก็อาจจะเอายางลบใหญ่ๆนะคะ เราก็ลบไปเห็นไหมคะ อ่าพอลบเสร็จนะคะ เราก็มาจิ้มเลือกปากกาที่เราจะเขียนนะคะ เขียนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ เอา signature ลายเซ็นอะมาวางเนี่ยมันจะไม่เห็นนะคะ ดังนั้นวิธีแก้ไขอะค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะส่งกระดาษที่เอกสารนะคะ ส่งเอกสารที่เราลบเมื่อกี้นะคะ ส่งไลน์หาตัวเองหรือ Facebook หรือเมลหรืออะไรก็ได้ช่องทางไหนก็ได้นะคะ แล้วก็กดเซฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเซฟเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะเอาตัวลายเซ็นนะคะ ที่เราเซ็นไว้อะค่ะ มาวางได้เลยนะคะ เนี่ย signature เนี่ยค่ะ ก็เอามาวางได้เลยเห็นไหมคะ พอเราส่งเข้าหาทางอื่นแล้วอะโซเชียลทางอื่นแล้วออนไลน์ทางอื่นแล้ว แล้วก็เซฟกลับมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นกระดาษแผ่นใหม่ค่ะ ที่เราสามารถเอาลายเซ็นมาลงได้นะคะ สามารถที่จะกดย้อนกลับได้นะคะ ตรงลูกศรย้อนกลับอะค่ะ ไปหน้าไปหลังได้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีสันหรือก็ย่อตัวเนี่ยค่ะ ที่ปากกาเนี่ยจะให้อยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่มุมไหนก็แล้วแต่เรานะคะ เราสามารถเลือกเลือกมุมได้ตามที่เราถนัดนะคะ ตามมือข้างที่เราถนัดได้เลยนะคะ
เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I.